วันนี้ Sauce มี NFT กินได้มานำเสนอกับทุกคนครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ง่ายๆ ผ่านบัตรเครดิตที่ทุกคนมีอยู่เลยครับ ทำยังไงมาดูกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน MetaMask ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android จากนั้นเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อ Connect Wallet จากนั้นกด Buy NFT กดสั่งซื้อ กรอกรายละเอียดบัตรเครดิต เพื่อชำระเงินผ่านบัตร สามารถเลือกจ่ายได้ผ่านหลายช่องทาง ทั้ง coin คริปโตเคอเรนซี credit card บัตรเติมเงิน ข้อมูล NFT ของเราจะถูกอัปเดตขึ้นบน OpenSea ความพิเศษของ NFT กินได้ คือสามารถใช้ได้ผ่าน LINE ง่ายๆ โดยทุกคนสามารถใช้ Line OA ในการโชว์ NFT Member ของร้านอาหาร โดยพิมพ์ ID Line OA ของร้านอาหารในช่องค้นหา จากนั้นกดเข้าไปยัง Line OA พิมพ์คำว่า Wallet จากนั้น Connect Wallet พิมพ์ NFT ในช่องแชท ระบบจะทำการแสดง NFT ต่างๆ ที่เราเป็นเจ้าของอยู่ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ในฐานะ member ของร้านอาหารต่อไป เท่านี้ก็สามารถใช้ NFT กินได้ ในฐานะสิทธิประโยชน์กับร้านอาหารได้แล้วครับ
NFT กินได้ ซื้อง่าย ขายคล่อง ใช้สิทธิ์ได้ตลอดชีวิต ไม่จำกัดจำนวนครั้ง สนใจสั่งซื้อได้ที่ saucenft.brandthing.io หรือทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่ทางนี้ได้เลยครับ